ทริคง่ายๆ ข้อที่ 1 ค่ะ ต้องดูเงินค่ารักษาแล้วก็ผลประโยชน์ค่ะ ในเรื่องของเงินค่ารักษาพยาบาลนะคะ ควรต้องเลือกแผนที่มีค่ารักษาพยาบาลนะคะ ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทต่อปี ส่วนในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ หรือว่าค่ารักษาพยาบาลค่ะ ต้องสังเกตดูด้วยว่าในทุกหมวดหมู่นะคะ ต้องเป็นแบบเหมาจ่ายที่ไม่จำกัดวงเงินด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่าแพทย์ผ่าตัดนะคะ ค่ายากลับบ้านนะคะ ค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมไข้ และก็ค่าห้อง ICU ค่ะ ทริคข้อที่ 2 ค่ะ ต้องเลือกค่าห้องด้วยค่ะ ในส่วนของคำว่าค่าห้องนะคะ จะประกอบไปด้วยค่าห้อง ค่าอาหาร และก็ค่าบริการในโรงพยาบาลค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ นั่นคือการเลือกสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเลือกสัญญาเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของค่าชดเชยรายวัน กรณีหากเรามีการแอดมิดนะคะ เราจะได้รับค่าชดเชยวันละ 1,000 บาท หรืออาจจะเลือกสัญญาเพิ่มเติมค่ะ เป็นสัญญาคุ้มครองโรคร้าย เพราะว่าในกรณีที่เราเป็นผู้เอาประกันตรวจพบโรคร้าย เราจะได้รับเงินก้อนไว้ด้วย เงินก้อนที่เป็นเงินสดเลย แต่ถ้าไม่อยากจะยุ่งยากแบบนี้ ทางที่ดีที่สุดง่ายกว่านั้นค่ะ เลือกประกันสุขภาพ iHealthy Ultra ของกรุงไทยแอกซ่านะคะ หากสนใจต้องการได้รับรายละเอียดเลย สามารถที่จะสอบถามใต้คลิปนี้ หรือจะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ปรึกษาพี่น้องก่อนได้เลยค่ะ